สวัสดีครับ เดือนนี้จัดโปรลดราคานะครับ เดือนเจ็ดนะครับลดทั้งแผงทั้งหมดเลยนะครับ ปรับราคาใหม่นะครับ ปรับราคาลดลงนะครับ เรียกว่า มีของแถมเดือนนี้เป็นเดือนเกิดนะ ผมแถมนะครับ แถมของแถมอ่ะให้เยอะที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเต็มถังนะครับ แถมให้ไปเลยนะครับ มีโปรทุกคันนะครับ มีโปรทุกคันนะครับ แถมฟรีนะครับ แล้วก็พวกจะบอกว่าทุกคันเนี่ยจัดเต็มได้ฟรีดาวน์ได้ออกง่ายๆนะครับ ออกรถศูนย์บาทได้เลย ขอเครดิตดีประวัติดีนะครับ ไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่ติดบูโรนะครับ โทรหาเป้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องมีเครดิตไม่เคยผ่อนอะไรก็ได้นะครับ ขอแค่ทำงานนะครับทำงานที่หลักแหล่งชัดเจนนะ ออกได้เลยนะครับ อยากได้รถคันไหนนะครับ ทักมา โทรมาหาเป้ได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ กระบะสวยๆนะครับ ทุกคันนะครับ มาตรฐานเกรด A นะครับ มีให้ทุกคันเลยนะครับ อย่าพลาดนะครับ มีของแถมมีโปรให้ทุกคันเลยนะครับอ่ะมาดูกันนะครับ เริ่มแรกเลยนะ คันนี้ของแถมนะครับ คันนี้นะ น้ำมันเต็มถังนะครับ กล้องแถมให้นะครับ หรือจะเอาเซ็นเซอร์ก็ได้เลือกอย่างใดหนึ่งนะ แถมให้นะครับ และคันนี้นะครับ สีเดิมแท้ทั้งคันสภาพสวยกริบนะครับ ราคาถูกด้วยนะ จาก เก้าแสน กว่าบาทนะครับ ป้ายแดงวันนี้สภาพเหมือนป้ายแดงเหมือนกันนะครับ ราคาเหลือแค่นะครับ เหลือแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทตามสคบปี สิบเก้า นะครับ สองจุดสี่ ตัว E นะครับ ตัว E นะครับ ตัวนี้ได้ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ บลูทูธติดตั้งมาให้ครบนะครับ สี่ ประตูได้เกียร์ออโต้ยกสูงนะครับ เป็น Prerunner นะ หน้าตาใหม่ๆแบบนี้นะครับ ดูสวยๆหล่อๆนะครับ รถไม่มีชนอย่างแน่นอนนะครับ รถ คันนี้บอกเลยว่ารถนะครับ เช็คระยะตลอด เครื่องดีมาก เครื่องเดินดีมากนะครับ อยากรู้รายละเอียดคันไหนนะครับ ทักไลน์ดีโทรมา เดี๋ยวเป้เอาให้ดูแบบละเอียดแบบส่วนตัวเลย แบบ private เลยนะครับ อ่า คันนี้นะครับ ให้ดูด้านในนิดนึงนะ แม็กนะครับ เดิมแท้โรงงานนะครับ ขอบ สิบเจ็ด นะครับ เดิมแท้โรงงานเลยนะครับ แม็กของเดิมนะครับ ไม่ต้องแต่งนะ มันจะทนกว่านะครับ จะทนกว่าของที่แต่งนะครับ ถ้าแม็กแต่งมันจะไม่ทนเวลาตกลงตกหลุมนะครับ แม็กนี้บรรทุกบรรทุกได้สบายนะครับ พวงมาลัยนะครับนี่เป็นหนังอย่างดีนะครับ เป็น full option ด้วยนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีให้ครบบลูทูธมีนะครับ หัวเกียร์หุ้มหนังอย่างดีได้เกียร์ออโต้นะครับโหมด eco โหมด power มีให้เลือกนะครับ เลขไมล์นะครับ คันนี้เลขไมล์นะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น โลนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น โลเท่านั้นนะครับ ได้รถสวยออปชั่นจัดหนักจัดเต็มนะครับ ออปชั่นจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับ มองด้านท้ายสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เรียกว่าตัวนี้เป็นรถที่นะครับ ยอดนิยมนะตอนนี้เลยนะครับรีโวนะรีโวนะครับ บอกเลยว่าไม่ใช่ว่าจะซื้อยังไง ไม่ว่าเห็นจะซื้อได้เลยนะครับ ต้องดูรถสภาพนะครับ ต้องดูสภาพนะ คัดเกรดเท่านั้นนะครับ เดิมๆสวยๆนะครับเกรด A นะครับมันหายากนะแต่ถ้าเกรด B เกรด C เกรด D หาได้ทั่วไปนะครับ แต่นี่คือเกรด A มาตรฐานนะครับบอกเลยว่าเราเป็นเต็นท์เบอร์ต้นๆนะที่นะครับ เวลาซื้อซื้อเข้าเนี่ย เราต้องคัดรถทุกคันนะครับ สภาพเดิมเซ็นเซอร์ถอยมีมาให้แล้วนะครับแถมให้เรียบร้อยแถมให้ครบเลยคันนี้เรียกว่าครบเครื่องเลยสวยน่าใช้นะครับถ้าอยากได้คันนี้นะครับทักมาเลยนะนี่ครับดูโครงสร้างรถนะครับสภาพเดิมนะครับสภาพเดิมเลยนะครับสวยจริงนะครับ อ่ะห้าแสนสองหมื่นเก้าผ่อนประมาณ เก้าพัน นะครับมากันต่อนะครับสี่ประตูสีแดงดำเป็นตัว Black Edition นะครับค่าย nissan นะกล้องด้านหลังมีจอให้นะครับ ตัว Black Edition จะจะแต่งในเรื่องพวกคิ้วซุ้มล้อเห็นไหมครับแต่งมาแล้วนะครับถ้ารีโวจะไม่มีนะครับตัวนี้นะครับ ราคานะครับมาดูกันผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับมาดูกันนะเดือนเกิดก็แถมให้เยอะที่สุดนะครับ แถมให้เยอะที่สุดเลยนะครับมองไม่เห็นนะครับสคบอยู่ไหนเอ่ย นะครับ สคบหาไม่เจอคันนี้น่าจะสี่แสนกว่าบาทนะครับ สี่แสนถ้าจำไม่ผิดคือสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพันนะสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน cruise control มีมาให้ไมล์แค่ห้าหมื่นโลนะครับไมล์ห้าหมื่นโลนะครับ push start มีนะครับเกียร์เป็นเกียร์ manual หก speed เบาะเป็นเบาะหนังกึ่งผ้านะครับเบาะหนังกึ่งผ้านะครับได้ในเรื่องของอ่า central lock กระจกไฟฟ้านะครับมีให้ครบนะครับมีให้ครบเลยนะครับสี่ประตูนะครับ เกียร์ manual แอร์ด้านหลังติดตั้งมาให้สองจุดนะครับสภาพสวยเดิมกริบเลยนะครับสวยเดิมกริบนะครับโครงสร้างเดิมแบบนี้เลยนะครับสีสันสวยเงางามนะครับสีสันสวยเงางามนะครับ Smart Entry ก็มีให้ nissan นะครับใครชอบนะมีอยู่สามคันนะครับเอ้ยมีอยู่สี่คันนะครับเป็นสี่ประตูเกียร์ manual มีสองคันคือแดงดำแล้วก็เป็นขาวดำคันนู้นนะครับเอาไปดูนิดนึงนะครับไปดูนิดนึงนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับคันนี้มา หนึ่งแสนเนาะยางโอตอนนี้ยางออฟโรดดอกหนาๆแบบนี้เลยนะครับ อยู่เหนืออยู่ใต้อยู่ต่างประเทศออกได้หมดเช่นกันนะถ้าซื้อสดนะครับอยู่ต่างประเทศออกได้นะครับ ออกได้ทุกอาชีพนะครับขอไม่ติดแบล็คลิสต์ไม่ติดบูโรนะครับนี่ Black Edition เหมือนกันนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับผ่อน แปดพัน กว่าบาทนะครับ มาดูที่ภายในนิดนึงนะก็สวยนะครับสวยเลยเหมือนกันนะครับสภาพภายใน nissan นะภายในเหมือนกันเลยเห็นไหมครับนี่สวยกริบนะครับอ่ะ คันนี้นะครับบอกเลยว่าสวยน่าใช้นะครับยางออฟโรดเลยนะครับยางใหญ่มากนะครับยางก็คุ้มแล้วหลายหมื่นแล้วนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับ แล้วก็มีตัว Smart Cab นะ อ่ะผมลืมบอกแล้วว่ารถปีอะไรนะครับปีสิบเก้า ยี่สิบอ๋อติดจองขออภัยคันนี้ติดจองนะครับติดจองอ่าติดจองแล้วนะครับอ่าผ่านผ่านนะครับ ติดจองอนุมัติแล้วด้วยนะขออภัยนะครับอ่ะมากันต่อนะครับมามาตัวนี้เป็น Black Edition สีเทาดำนะครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ ตัวนี้นะครับได้สีเทาดำ Black Edition นะครับฟิล์มรอบคันนะครับหกสิบอ่า สีเดิมทั้งคันนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะ เป็นตัวยกสูงนะครับ เป็นตัวยกสูงนะ เรียกว่าเหมือนกันหมดเลยต่างแค่สี่ประตูแคปเห็นไหมครับ ราคาต่างกันแสนหนึ่งนะครับ คุ้มนะครับ บอกเลยว่าคุ้มมาก เอาไปบรรทุกก็ได้นะครับ บรรทุกก็ได้ ใช้งานทางเรียบก็ได้นะครับ ทางเรียบก็ได้เหมือนกันนะครับ กระจกไฟฟ้า เป็นสีดำเมทัลลิกนะครับ รถสวยเดิมเงางามนะครับ เรียกว่าใครอยากได้ก็ทักมาหาเป้ได้เลยนะครับ สวยตรงปกนะครับ ไมล์สองหมื่นสามพันโลนะครับ สีเทาดำสีหายาก มาดูเลขมาดูด้านในกันนะครับ ดูเลขไมล์ด้านในนะบอกเลยว่าน้อยมากๆนะครับ ไมล์สองหมื่น ไมล์สองหมื่นสามพันโลนะครับ ติดต่อหาเป้วิศวกรฝ่ายขายได้เลยนะครับ เป้วิศวกรฝ่ายขายนะครับ เป้เพชรยนต์นะ push start มีกล้องมีกล้องหน้าไอ้กล้องหลังมีให้กล้องหน้าอยู่ผมแถมให้นะครับน้ำมันเต็มถังนะครับ ผมแถมให้เยอะสุดนะครับ บอกเลยว่ารถคุณภาพต้องเป้เท่านั้นนะครับ เป้คัดรถสวยแบบนี้ทุกคันนะครับอ่ะมาต่ออีกนะครับ ถ้าใครชอบสีแดงนะครับสี่ประตู เกียร์ manual มีอีกคันนะครับ นี่เลยนะครับรอรอสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเท่ากันนะครับ ราคาเท่ากันเลยนะ โคตรสวยนะครับย้ำว่าโคตรสวยเลย สองจุดสี่ ตัว E สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่ะยังไม่ติดจองนะครับ ซื้อได้ยังไม่ติดจองใครชอบคันนี้จัดมาได้เลยนะครับ รถปี สิบหก ไมล์เก้าหมื่นนะครับ ไมล์เก้าหมื่นอ่า เก้าหมื่นเก้าพัน โลนะครับ สภาพรถสวยเดิมกริบเกียร์ manual นะครับโมดิโคพาวเวอร์มีมาให้เลือกนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับอ่าเบาะแถวสองนะครับ ตัวนี้นะครับเบาะเป็นตัวซีลหุ้มเนาะซีลหุ้มนะครับ สวยกริบนะครับ สวยจริงๆอ่าได้ไปบอกเลยคุ้มนะครับ ทุกอย่างทุกคันนะโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เล่มโอนได้เลยนะ แล้วก็มีคันนี้อีกนะครับ นี่ใครชอบสี่ประตู แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวท็อปอ่าติดจองอีกแล้วนะครับ ติดจองอีกแล้วอ่าห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าตัวนี้ติดจองอีกแล้วครับอ่ะมากันต่อนะครับ ไม่เป็นไรติดจองก็มาต่อนะครับคันอื่น ตัวเตี้ยนะครับ มีสีขาวสองคันนะ เป็น Z Edition นะครับ หน้าหมูป่าตัวนี้เลย ปีใหม่ไม่น้อยนะครับ ไม่ประมาณหมื่นกว่าโลนะครับหมื่นหนึ่งหมื่นกับสามหมื่นโลนะครับ คันนี้ไม่แน่ใจว่าติดจองไหมนะครับสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันนะครับ มีสี่แสนเก้าพันสามคันนะครับ สีขาวนะครับ ปียี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะครับ ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ ก็มีให้นะครับ เอาไปใส่คงใส่คอกอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือ หรือจะเอาไปใส่ตู้ก็ได้เช่นกันนะครับ สภาพสวยกริบแบบนี้เลยนะครับ โคตรใหม่นะครับ ย้ำว่าโคตรใหม่เลย แล้วราคาดีด้วยนะครับ ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน แปดพัน เท่านั้นเองนะครับ โทรมาหาเป้ได้เลยนะ มาดูอีกคันหนึ่งสี่ประตูมี Carryboy ให้นะครับสี่ประตูมี Carryboy ให้ยางมิชลินนะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน สองจุดสี่ ตัวท็อปนะ ตัว G มีกล้องหลัง มีจอให้ไมล์แสนสามนะครับ ไมล์แสนสามหมื่นเก้าพันโลนะครับ ตัวนี้ได้เป็นตัวตัวท็อปนะครับ ไฟหน้าจะเป็นตาหวานๆหน่อยเห็นไหมครับ ไฟหน้าตาหวานๆแบบนี้นะครับ กระจังหน้าหล่อล็อกโคนะครับ สีสันสวยงามๆนะ กระจกเดิมทั้งคันนะครับ ติดตั้งมาให้พร้อมให้ครบแล้วนะครับ ยางมิชลินนะครับ สภาพรถสวยเดิมกริบเลยนะครับ สวยกริบนะครับ สวยมากนะ เป็นรถที่สวยน่าใช้นะครับ สวยน่าใช้เลยนะครับ ใครได้อยากได้อะทักมาหาเป้ได้เลยนะ แคดดี้บอยมีมาให้ครบนะครับ ได้เกียร์ออโต้นะ แอร์ออโต้ เบาะหนังคู่หน้านะครับ เบาะหนังนะครับ งานด้านในเป็นเบาะหนังหมดเลยนะครับ เกียร์ออโต้ มีจอให้พวงมาลัยเป็น full option ด้วยนะครับ ถุงซีลหุ้มยังอยู่เลยนะครับ กระบะนะครับ คัดเกรดสวยๆแบบนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าเป้นะครับ พาดูทุกจุดรีวิวทุกจุดนะ แบบละเอียดไม่มีหมกเม็ด ไม่มีโกหกลูกค้านะครับ รถสภาพเป็นยังไงบอกหมดเลยนะครับ คุณสบายใจเลยว่าคุณจะได้รถสวยๆไปใช้นะครับ ซื้อกับเป้ไม่ต้องมีความรู้นะครับ เรื่องรถนะครับ เป้แนะนำให้หมดดูแลให้หมดนะครับ take care นะครับ เหมือนเป็นพี่น้องกันนะครับ ดูแลกันเองนะ บอกหมดแนะนำหมดว่าเฮ้ยทำยังไงถึงจะผ่านนะพี่ รายได้พี่อย่างนี้อย่างนี้นะครับ บอกหมดเลยว่าต้องทำยังไงนะครับ แนะนำทุกได้ทุกอย่าง คุณได้รถไปใช้แน่นอนนะครับอ่ะไปดูกันต่อนะครับ มีคันหนึ่งแล้วราคาถูกที่สุดนะครับ ถูกที่สุดคือ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็น nissan นะ nissan นะครับ Black Edition นะครับ นาวาร่า หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับ รถเราเยอะนะครับ รถเราเยอะนะ รถรุ่นอื่นจริงๆก็มีนะครับ แต่ผมทำลงอีกช่องหนึ่งไปนะ มีช่องรถเก๋ง ช่องรถ Fortuner ช่องรถ Altis นะครับ รถ Vios เป้มีประมาณ สี่ห้า ช่องเนาะ ก็ทำแยกไว้ให้ดูนะครับ จะได้ดูง่ายๆนะครับ นี่คันนี้นะครับ ถูกที่สุดตอนนี้แล้วนะครับ ตอนนี้ราคาขึ้นไปหมดแล้วนะครับ เหลือคันนี้นะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ผ่อน หกพัน กว่าบาทนะครับ Black Edition เกียร์ manual นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ สีดำนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ปียี่สิบ ไมล์หกหมื่น ไมล์น้อยมากๆนะครับ ไมล์น้อยนะครับ น่าโดน น่าซื้อเลยนะตัวนี้นะครับ สภาพรถเดิมกริบนะครับ ดูได้เลยนะ สีสันผิวพรรณรถนะครับ เพิ่งเข้ามานะครับ รถยังไม่ทำอะไรเลยนะ รอนะครับ รอสปา รอล้างนะครับ นี่เดิมกริบสวยจริงนะครับ คันนี้ใครหาอยู่นะ ทักมานะครับ ภาษีพรบผมต่อให้ฟรีทั้งหมดเลยนะครับ แล้วดูงานด้านในนะครับ งานด้านในนะ ได้เบาะหนังนะครับ เบาะหนังนะครับ ลายเป็น two-tone นะครับ เกียร์ manual หก speed พร้อมจอนะครับ คันนี้ประวัติศูนย์นะ เข้าศูนย์มานะครับ มีป้ายเข้าศูนย์เห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ รถสวยสุขภาพดี น่าใช้นะครับ ถ้าเลือกรถสักคันจะเอาไปใช้งานนะครับ เน้นความคุ้มค่านะครับ ความคุ้มค่าเป็นหลักเลยนะครับ และรถต้องสภาพดีนะครับ ต้องสภาพดีนะ แบบนี้นะครับ ยางก็โตโยของแท้ แม็กก็ของแท้ คิ้วซุ้มล้อก็ของแท้เดิม เรียกว่าแท้ๆเดิมๆ ราคาถูก คันนี้น่าซื้อมากๆนะครับ ถูกที่สุดแล้ว ใครผ่อนงบ หกเจ็ดพัน คันนี้เอาไปเลยนะครับ นู่นมีเข้ามาใหม่อีกนะครับ มีเข้ามาใหม่ อ่ะ ไปดูหน่อย ไปดูกันหน่อยนะครับ มีเข้ามาใหม่นะครับ เข้ามาใหม่นะครับ นี่เพิ่งเข้าเลย สี่ประตูนะครับ สี่ประตูเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะครับ เนี่ยครับเพิ่งเข้ามานะครับเรียกว่าไปหาซื้อมารถหน่วยงานทั้งนั้นเลยนะครับรถหน่วยงานนะครับบอกเลยว่าน่าใช้นะครับปัญหาน้อยนะครับปัญหาน้อยนะครับ ดูแลง่ายอ่า ไปดูต่ออีกจุดหนึ่งนะครับมีอีกนะครับมีอีกตัว ที อาร์ ดี สีส้มนะครับอย่าพลาดเด็ดขาดเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวพาดูไปไปดูนะครับรถสวยจริงนะครับ มีอีกประมาณสิบกว่าคันยังไม่ได้พาอัปเดตนะเดี๋ยวพาไปดูนะครับไปดูกันขอกด พอสนิดนึง อ่านี่ครับก็จะเป็นคันนี้อีกคันหนึ่งนะสวยๆเลยไมล์แค่แปดหมื่น ที อาร์ ดี ปีสิบเจ็ดนะครับรถคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับสีส้ม ที อาร์ ดี แท้เดิมโรงงานไมล์แปดหมื่นนะครับโคตรสวยนะครับสเปคโคตรคุ้มเลยนะครับนี่ สีสันสวยเงางามโดดเด่นไม่เหมือนใครได้เกียร์ออโต้ด้วยนะครับก็เป็นชุดแต่ง ที อาร์ ดี รอบคันนะครับแม็ก ที อาร์ ดี นะครับสวยคุ้มมากๆคันนี้ได้ไปบอกเลยว่าคุ้มนะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ผ่อน แปดพัน นะครับตลอดสัญญานะ ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มนะครับคันนี้ยังโสดยังว่างนะครับดูเลยเกียร์ออโต้นะครับ เบาะหนังด้วยนะครับปกติเป็นเบาะผ้าคันนี้ได้เบาะหนังนะครับคุ้มมากๆอ่ะมาต่อโซนนี้นะครับเหมือนกันมีอีกนะครับมีอีกนะครับเยอะจริงๆนะครับประมาณ สี่สิบห้าสิบ คันนะคันนี้เป็นตัว Revo นะครับตัว Prerunner นะ สองจุดแปด จี ตัวท็อปนะครับไฟหน้าตาหวานๆแบบนี้เป็นโปรเจคเตอร์เลนส์นะครับ ป้ายระยองนะครับคันนี้นะครับประมาณงวดละประมาณหนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะไมล์เจ็ดหมื่นเก้าพันโลนะครับสี่ประตูเกียร์ออโต้ Prerunner ยกสูงนะครับสมรรถนะดียาง Bridgestone แม็กเดิมแท้โรงงานแม็กโคตรทนนะครับคู่หน้าดิสเบรกล้อหลังเป็นดรัมเบรกนะครับงานภายในได้งานเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังและเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับเบาะไฟฟ้าได้ push start ได้ cruise control ซึ่งปกติไม่มีให้นะครับนี่ cruise control มีมาให้พวงมาลัย full option ไมล์เจ็ดหมื่นนะครับเกียร์ออโต้แอร์ออโต้นะครับโมดิโค power มีให้เลือกนะครับเบาะหนังงานดีมากนะครับงานดีเลยนะครับ รถทุกคันการันตีให้เลยนะครับว่าสวยตรงปกแน่นอนนะครับสวยตรงปกแน่นอนและได้คุ้มความคุ้มค่านะครับคุ้มราคาที่จ่ายบอกเลยคุ้มนะครับ แถมทุกคันนะครับแถมให้ทุกคันนะครับแถมน้ำมันแถมกล้องหน้ากล้องหลังนะครับแถมดีสมาร์ทบริการฉุกเฉินฟรีหนึ่งปีก็แถมให้นะครับแถมให้หมดเลยนะครับอยากได้คันไหนทักมาคันนี้ไม่เท่าไหร่เอ่ยไม่เก้าหมื่นนะครับ สองจุดแปด ตัว G นะครับปกติเจอ สองจุดสี่ ใช่ไหมแต่คันนี้ สองพันแปดร้อย ซีซี เกียร์ manual หก speed มีกล้องหลังพร้อมแอร์ออโต้ให้ด้วยนะครับ โคตรสวยโคตรคุ้มนะครับคันนี้ปี สีขาวปีอะไรนะครับดูให้ดูนะนี่ครับปีสิบหก เบาะหนังนะครับงานดีมากนะครับงานดีเลยด้านในนะครับ แอร์ออโต้กล้องหลังพร้อมจอพวงมาลัย full option นะครับสวยคุ้มค่าเลยนะครับอยากได้คันนี้ทักมาหาโทรมาหาเป้เลยนะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดแล้วก็อีซูซุตัวหนึ่งนะครับนี่คันนี้นะครับตอนครึ่งนะตอนครึ่งนะครับ สามแสน แปดหมื่นเก้าพัน นะครับ หนึ่งจุดเก้า ตัว L นะครับ ไอตัว S นะครับ หนึ่งจุดเก้า ตัว S นะครับอ่า ปี สิบเก้า นะ ไมล์ แปดหมื่นแปดพัน โล ไมล์น้อยมาก สภาพนี้คุ้มๆนะครับ คุ้มๆเลยนะครับอยากได้ทักมาหาโทรมาหาเป้เลยนะครับเป็นเกียร์ manual นะ อ่าแล้วก็มีคันนี้หลุดจองนะครับ หลุดจองนะครับ Isuzu นะตัวนี้นะครับ Isuzu อ่าตัว D-Max นะครับตัว Z นะ ตัว Z เนาะ ปีใหม่นะครับปียี่สิบเอ็ดใช่ไหมใช่ดิครับ <laughs> เดี๋ยวขออภัยลืมนะครับ หนึ่งจุดเก้า Z นะครับปียี่สิบเอ็ดนะครับไมล์ สี่หมื่นสี่พัน โล หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ใครสนใจรีบมาเลยนะครับคันนี้เนื้อหอมมากๆนะครับลูกค้าโทรมาหลายสายเลยนะโทรมาหลายสายเลยนะครับตอนแรกติดจองอยู่นะก็เลยไม่ได้ขายให้นะครับเพราะติดจองนะครับตอนนี้หลุดจองแล้วนะครับดูสิครับ cruise control มีมาให้รับสายวางสายบันทึกเสียงได้สั่งงานด้วยเสียงได้หมดเลยนะครับ auto off traction control มีมาให้ครบนะครับสวยครบเครื่องนะครับ เกียร์ออโต้นะเบาะคู่หน้าเป็นเบาะหนัง bucket seat แบบนี้นะครับ สภาพรถสวยเดิมกริบเลยตัวเครื่อง Highlander ด้วยสวยจริงนะครับสวยจริงคุ้มค่านะครับน่าซื้อนะครับสี่ประตูเกียร์ออโต้คันนี้รีบทักมาหาเป้หน่อยนะเพราะว่ามันไวมาไวไปไวนะครับ แล้วก็มีตัวนี้ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันนะครับสี่ประตูเกียร์ออโต้เหมือนกันนะครับอ่า Stealth ก็มีอ่ะ แล้วก็ตัวเตี้ยนะครับตัวเตี้ยสี่ประตู ก็มีนะครับ แต่เป็นเกียร์ manual นะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับโอ้ราคาดีนะไมล์น้อยด้วยนะครับไมล์น้อยนะคันนี้ไมล์น้อยนะครับไมล์หกหมื่นกิโลนะครับปียี่ ไอ้ปีสิบเก้านะครับ ยังไม่จบนะครับมีอีกมีอีกไปดูอีกสิบคันไปไปดูกันอ่ะมากันต่อนะครับในโซนสุดท้ายนะครับกระบะตรงนี้นะครับเข้าใหม่มาประมาณสิบห้าคันนะครับแต่จะเป็นรีโวทั้งชุดเลยนะครับรีโวทั้งชุดนะครับประมาณสิบกว่าคันมีทั้งตัวเตี้ย Z Edition นะครับหน้าใหม่หน้าเก่ามีหมดเลยนะครับ เริ่มกันนะครับมาเริ่มกันเลยนะ ตัวนี้นะครับตัวนี้น่าจะติดจองนะครับไม่หมื่นเดียวน่าติดจองแต่ดูไว้ไม่เป็นไรครับเผื่อดูจองนะเผื่อดูจองนะไม่หมื่นเดียวนะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับตัวตอนครึ่งนะกระบะตอนครึ่ง สองจุดสี่ นะครับตัว เอ็น ที Z Edition นะครับสีเทาดำ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับสั่งออเดอร์รถได้ถ้ารถไม่มีนะแต่คันนี้ยังมีอยู่นะครับถ้าดูจองจองซ้อนได้เลยซื้อสดก็ได้นะครับแล้วก็เป็นสีขาวนะครับสีขาวคันนี้ยังโสดยังว่างอยู่นะครับ ได้คิ้วซุ้มล้อแต่งมาให้ให้แล้วนะครับชุดซุ้มล้อเนี่ยประมาณ แปดถึงเก้าพัน นะแต่งมาครบเรียบร้อยคุ้มเลยนะไม่เท่าไหร่เอ่ยคันนี้ สี่แสนเก้าพัน ด้วยนะครับราคาดีนะครับตัวนี้ Entry นะไม่ สามหมื่น โลปียี่สิบเอ็ดนะครับปีใหม่นะครับปีใหม่เกียร์แมนนวลนะครับได้สีขาว ตัวนี้นะครับลูกค้าส่วนใหญ่เอาไปใช้งานนะครับบรรทุกบรรทุกได้เลยออกแบบมาเพื่อบรรทุกหนักได้นะครับ เป็นตัว Smart Cab นะ Space Cab นะครับ ไฟหน้า multi นะครับไฟตัดหมอกไม่มีแถมให้ได้นะครับหรือจะเป็นอีกคันหนึ่งนะครับนี่แต่งทรงลงแม็กให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็น Smart Cab ยกสูง Prerunner เกียร์ออโต้นะครับแต่งทรงลงแม็กให้หล่อๆเลยนะครับคันนี้จะบอกว่ายังโสดยังว่างนะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ ได้รถปี สิบแปดจุดสิบเก้า นะครับดีเซลนะ รถมือเดียวเชื้อเพลิงดีเซลนะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับผ่อนประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ เจ็ดแปดพัน นะครับออกได้ทุกอาชีพนะของไม่ติดแบล็คลิสต์ไม่ติดบูโรนะครับ ถ้าไม่ชอบแบบนี้ชอบแบบแม็กเดิมๆก็คันนี้เลยนะครับแม็กเดิมๆนะครับ Prerunner ได้เป็นตัว G E Plus ด้วยไมล์สี่หมื่นโลสวยกริปนะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน อ่าก็ยังว่างอยู่เหมือนกัน อันนี้ก็ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับได้ตัวสี่ประตูเกียร์ออโต้แคลิบอยมีให้ครบเลยคันนี้ราคาถูกราคาดีราคาโดนทะเบียนสองสี่แปดสี่สวยจริงๆนะครับ คันนี้อีกคันหนึ่งนะครับก็ยังว่างยังโสดนะครับตัวนี้ สี่แสนกว่าบาทนะครับ ตัว Entry นะ สองจุดสี่ ตัว Entry Z Edition นะครับไมล์สี่หมื่นโลนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับไฟหน้าหล่อๆช่วงล่างแน่นๆนะครับคันนี้เอาไปใช้งานพร้อมบรรทุกได้เลยนะครับพร้อมบรรทุกได้นะ เรียกว่าพร้อมบรรทุกเลยนะครับ Smart Cab นะครับเกียร์ manual นะครับ กระจกเป็นสีดำด้านนะครับสภาพรถคือเดิมสวยกริบเลยนะครับเดิมสวยกริบพร้อมนะครับพร้อมใช้งานนะครับรีโวนะครับ ทักหาโทรหาเป้ได้เลยนะสภาพรถสวยเดิมนะครับ แล้วก็คันนี้ก็จะเป็นตัวอ่าเรียกว่าเกียร์ manual นะสีขาวนะครับ สีขาวเกียร์ manual นะครับ เป็นสี่ประตูนะเบาะหนังนะครับงานดีไซน์ยังสวยนะครับได้เบาะหนังนะครับ คันนี้นะครับราคาเท่าไหร่เอ่ย สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน หนึ่งจุดเก้า ตัว L นะครับไมล์แสนห้าปีสิบเจ็ดโอ้สวยกริปน่าใช้นะครับเครื่องแน่นนะครับบอกเลยเครื่องแน่นเครื่องฟิตนะครับ มีให้เลือกอยู่เยอะมากนะครับกระบะมีให้เลือกเยอะนะครับรถเรามีเยอะนะบอกเลยนะครับ นี่เพิ่งเข้ามานะครับนี่เพิ่งเข้ามานะครับเซ็นเซอร์ถอยหลังมีมาให้ครบแล้วนะครับ แล้วก็คันนี้ไม่แน่ใจว่าติดจองไหมนะครับมันยังไม่มีป้ายติดจองเนาะ นี่นะครับ มีให้เลือกอยู่สามคันนะ ตัวนี้เป็น Smart Cab ยกสูงนะครับสวยๆตลอดเลยนะครับอยากได้ทักมาหาเป้ได้เลย สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ปีสิบเก้านะครับ แล้วก็ตัวอ่าตัวนี้จะเป็นตัว D-Max นะครับสี่ประตูเกียร์ manual นะครับ สวยจริงนะครับแต่งทรงลงแม็กให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นเบาะหนังด้วยงานด้านในเป็นเบาะหนังนะครับ สวยๆสดๆยังว่างอยู่นะครับทุกคันมีโปรแถมให้ทุกคันนะครับ แถมให้ทุกคันเลยนะครับไม่ว่าใครได้กระบะคันไหนนะครับทักมาหาโทรมาหาปรึกษาเป้ได้เลยนะครับว่าตัวเองออกรถได้ไหมนะครับทุกคันนะขอได้สักหมื่นห้าขึ้นไปนะครับออกได้เลยนะจะเต็มได้ฟรีเราได้นะครับราคาถูกสุดเริ่มต้น สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับผ่อน หกพัน กว่า หกพันเก้าร้อย เจ็ดพัน นะกระบะนะครับเริ่มต้นนะมีให้นะครับเลือกเยอะมากๆนะประมาณสี่สิบคันนะและยังไม่ติดจองอีกประมาณสี่สิบกว่าคันเนี่ยครับ ลูกค้าดูได้เลยนะครับเลือกได้เลยจิ้มได้เลยว่าเอาคันไหนนะครับ แล้วก็แคปจอโทรหาเป้นะครับบอกว่า ชอบคันนี้โทรอ่าอยากได้คันนี้ทำยังไงนะครับ โทรมานะครับทุกอาชีพออกได้หมดนะครับ เรียกว่าซื้อได้ทุกจังหวัดนะครับทำสัญญาได้ทุกจังหวัดเลยนะครับใครสนใจ กระบะคันไหนนะครับทักหาเป้ได้เลยบอกเลยว่าเป้ขายแต่กระบะนะครับช่องนี้นะกระบะสวยเดิมๆเกรด A ทุกคันนะครับเครื่องแน่นเครื่องฟิตทุกคันนะบอกเลยว่ารถสภาพเกรด A ซื้อขายกับเป้รถตรงปกแน่นอนสวยไว้ใจได้นะครับวันนี้เป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ